ป๊าด
ตัวใหญ่ก้นตัวโต
ออกหลายเด้นี่
เนาะเต็มเลย
ป๊าด เบิ่งเด้อ
เออ เต็มเลยวะ
ธุรกิจการบิน เปิดธุรกิจใหม่ ธุรกิจการบิน อู้ ว่าแต่มันสิบ่ออกแหม ลุ้นตั้งหลายมื้อ สิบกว่ามื้อพู้นน่ะ เริ่มออกละ
สองถึงสามหมื่นเลย
เปิดอันนี้ออกเลยเนาะ บ่ได้ใส่กระสอบเลยเนาะ
บ่บ่ได้ใส่กระสอบ
หึ
แต่ว่ามันแต่ว่าอันนี้มันสิแบบนี้อิสราเอลมัน แต่ว่าตัวนี้
เนเปียไหม
ตัวนี้บ่กิน
เป็นหยัง
มันเป็นขน
อ๋อ
มันก็ต้องเปลี่ยน
มื้ออื่นยังมาเอาอีกเนาะ
เออ นั่นสิไปฝัง
เอาหญ้าไปให้ หญ้าอิหยังก่อนนะ
ถ่ายเคลื่อน
หญ้าหวานอิสราเอลบ่ ที่มันกินดี
แล้วเออ มันหญ้าหวานอิสราเอลโปรตีนสูง
ไอ้นั่นหญ้าอิหยังคือต้นใหญ่แท้
ตัวนั้นถ่ายเคลื่อน ถ่ายเคลื่อนมันสิอ่อน
หญ้า อ๋อ
กินได้หอดลำ
มันจั่งมาเอา
นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการให้หญ้าตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆ แม่ภัทรก็จะมัดถุง เติมน้ำไปนิดนึง แล้วก็มัดให้แน่น กันไม่ให้ น้ำไหลออก แล้วก็กันไม่ให้ ตั๊กแตนเข้าไปด้วยค่ะ วิธีนี้จะทำให้หญ้าเราสด อยู่ได้นานหลายวัน ถ้าสมมุติว่าตั๊กแตนมันยังกินไม่หมด มันก็จะยังสดอยู่นะคะ เพราะว่าลูกตั๊กแตนเนี่ยมันยังกินน้อยอยู่ เขายังไม่โต เขายังกินไม่เยอะ หญ้ากำเนี้ย ก็จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันเลยค่ะเพื่อนๆ จนกว่าเขาจะโตรอบคาบ เขาก็จะกินเยอะขึ้น แล้วก็คงอาจจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะคะ บางทีเราเก็บหญ้ามา เก็บให้กินทุกวันทุกวัน มันก็เหี่ยวทุกวันทุกวันเสียดายค่ะเพื่อนๆ นี่กำลังกินนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่ภัทรก็ทำเหมือนกัน แต่ แม่ภัทรใส่มาได้สาม วันนี้วันที่สี่ ก็ยังเขียวสดอยู่นะคะ ไม่เหี่ยวแห้ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ภัทรหายไปนานเลยไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆ ก็กำลังยุ่งกับธุรกิจใหม่อยู่ค่ะเพื่อนๆ ธุรกิจการบิน เลี้ยงตั๊กแตนนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงตั๊กแตน การดูแลเขาอยู่นะคะ ทั้งเตรียมคอนโด อ๋อ ไม่ใช่ เตรียมคอกตั๊กแตนนะคะ แม่ภัทรเรียกว่าคอนโด คอนโดตั๊กแตน ฟังดูแบบเลิศหรูนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ แม่ภัทรกับพี่สาวก็ตกลงซื้อไข่ตั๊กแตน มาเพาะเลี้ยงคนละขีดนะคะ ก็จะลองเพาะดูว่าจะสำเร็จไหม ถ้าสำเร็จก็น่าจะขายได้ แล้วก็ทานได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่ภัทรชอบมากเลย ตั๊กแตนทอด อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆบางคนก็น่าจะเคยทานนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะดูแบบเหมือนตัวประหลาดไม่กล้าทานอะไรเงี้ย แต่ต้องลองนะคะ มันอร่อยมากค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย
เอาหญ้ามาให้เขากินนะคะ นี่ วางไปเลยค่ะ ของโปรดตั๊กแตนก็คือหญ้าค่ะเพื่อนๆ หญ้าหวานอิสราเอลจะเป็นที่นิยมเลี้ยงนะคะ เพราะว่ามันมีโปรตีนสูงค่ะเพื่อนๆ จะทำให้ตั๊กแตนโตไวแข็งแรงนะคะ ยิ่งถ้าเขาโดนแดดก็ยิ่งจะแข็งแรงโตไวค่ะ ตั๊กแตนชอบแดดนะคะเพื่อนๆ แต่ที่แม่ภัทรเอามาไว้ในชายคานี่ก็เพราะว่าโรงเรือนของแม่ภัทรมันเป็นแบบไม่มีหลังคา ก็เลยเอามาตั้งตรงชายหลังคา แต่ก็กันฝนได้ไม่มาก ก็มีสาดอยู่บ้างแม่ภัทรก็เลยเอาผ้าเต็นท์ผ้าพลาสติกมาคลุมอีกทีหนึ่งเวลาฝนตกนะคะ ก็โอเคช่วยได้อยู่ ถ้าคอกนี้ออกไข่ออกมา เราก็จะขยายเป็นโรงเรือนอีกทีนะคะ อันนี้เป็น ขั้นการทดลองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราได้ ผลผลิตจาก ไข่ของชุดนี้เราก็จะไปขยายเป็นโรงเรือนใหญ่อีกทีค่ะ น่าจะเป็นแบบโรงเรือนใหญ่ขึ้น เพราะว่าจำนวนตั๊กแตนก็จะเยอะขึ้น ไปดูตั๊กแตนกินหญ้ากันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คงจะยังอายๆอยู่ หลบๆไปอยู่นู่น เดี๋ยวเราเผลอแล้วเขาก็มากินค่ะเพื่อน เอาฟูจิอย่าดึงผมแม่สิ ฟูจิทำอะไร ดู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  ดูความซนของฟูจิค่ะเพื่อนๆ อ่าอ่าอ่า ตัวป่วนค่ะเพื่อนๆ ไม่ช่วยอะไรเลยฟูจินี่ช่วยเฝ้าอยู่กลางคืนเขาจะชอบมานอนเฝ้าตรงกรง เขาจะมานอนเฝ้าตรงนี้ค่ะกลางคืน ไม่ยอมไปนอนในบ้านแล้ว เฝ้าตั๊กแตนให้แม่ดูดิ รอยเล็บเขา ชอบปีนอะ ไม่รู้มาเฝ้าหรือจะมาดักจับตั๊กแตนแม่ก็ไม่รู้เนี่ย ฮะ มาเฝ้าตั๊กแตนให้แม่หรือจะมาจับตั๊กแตนแม่กิน ต้องเป็นโรงเรียนระบบปิดค่ะเพื่อนๆไม่งั้น เขาจะแพร่ไปตามธรรมชาติจะเป็นปัญหา เราต้องควบคุมให้ดี พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้จะได้ปลอดภัยนะคะ รู้สึกฟูจิจะชอบมากเลยค่ะ ตู้ตั๊กแตนคอนโดตั๊กแตนเนี่ย มานอนเล่นมาปีนเล่น ปีนจน เป็นรูไปหมด
ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้แม่ภัทรเสมอนะคะ เดี๋ยวแม่ภัทรจะหาโอกาสไปเยี่ยมชม อาจจะช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แม่ภัทรก็ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวจะมาอัปเดต การเลี้ยงตั๊กแตนให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ